โอเคสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ในแมปมันเป็นแมพซามูไรแล้วกันเรียกว่าแมพซามูไรนะ อุ้ยเดี๋ยว นะมันมีคนห้าวทุกคนมันมีคนห้าวอยากตีอยากตีอ่ะ อยากตีเมื่อกี้โดนคนฟันมาสองสามรอบละ อุ้ยทุกคนซ่อมมันโหดจังวะ ผมยังไม่ได้ดูผมผมดูคลิปที่มันเป็นแบบเนี้ยผมอยากเล่นแบบมาผมก็ ผมยังไม่ทันได้ดูอะไรเลยอะผมก็เลยกดเข้ามาแล้วว่า เนี่ยรู้คือมันจะมีทั้งดาบทองแล้วก็ดาบแดงอะทุกคนเดี๋ยว นี่น่าจะเป็นที่รับดาบทองดาบแดงมันต้องมีสักอย่างแหละ นะเออมีสักอย่าง แล้วผมมันต้องไปใช้เวลาศึกษานิดนึงนะทุกท่าน เพราะว่าโปรแกรมที่ผมใช้ในการ เขาเรียกว่าอะไร แบบโปรแกรมที่ผมใช้อ่าโอเค เกมนี้เป็นทวนอ่ะ อ๋อทุกคนอ่าโอเคโอเคเดี๋ยว โอเคทุกคน อ๋อจะมีอาวุธให้เราดูนะทุกคน มาทุกคนมามาแตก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 มันต้องแตกมันต้องแตกเอ้ยอย่าแนวสู้กันเงี้ยผมชอบมากทุกคน แต่ผมขอไปเอาคาตานะก่อนได้ปะ ไปเอาคาตานะก่อนนะ คือมันต้องไปเอาคาตานะ ประมาณนี้มันต้องไปเอาคาตานะแหละ ไอ้พวกใช้ซ่อมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่งไปเอาซ่อมมาจากไหนนะ คือทั้งดาบทั้งซ่อมทั้งทวนทั้งดาบเนี่ยคือผมรู้หมดนะไม่ใช่ ซ่อมไม่รู้ทุกคนซ่อมอ่ะไม่รู้นะ ซ่อมมันไม่รู้เพราะซ่อมผมไม่รู้นะทุกคน ทุกคนผมอยากตี ยกพวกตีกัน มีเอเดกับไอเขียวสู้พลวันเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ใช่แล้วมันใช่ ไอ้ยา อยากสู้อยากสู้อยากสู้ดาบขึ้นมาคาชากระสชาบุราสยายา ฮิ เมียชาบัวสยาลา เมียชามัวฮาชิ เลี่ยมลี โอเคทุกคนเราจะมา ตามหาสิ่งที่เรียกว่าเอิม ซ่อมละกันนะเออ อืมโอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกทีก่อนนะทุกคนเดี๋ยว ขอตัดไปตอนที่ผมศึกษาเสร็จแล้วกันบ๊ายบาย อาฮิอาฮิ ก็เป็นช่างนี้เลยนะที่แบบเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน นะทุกคนเดี๋ยวผมขอแบบ ปิดระบบเสียงทุกอย่างเลยละกันอืม ทุกคนคือตอนนี้เราก็ได้ศึกษาเรียบร้อยแล้วนะโอ้ เอาเข้า บล็อกโรของ เรา คลิปนี้อาจจะใช้เวลาน้อยเกินไปนะทุกคน เออทุกคนทุกคนรู้จัก แมวที่ร้อง ห้องห้องที่มันที่มันว่ายน้ำและแล้วใช้ชีวิตอยู่แต่บนบกใช่ไหม โอเค เงียบกริบ อย่างนี้ซิมถึงจะเงียบกริบกริบจริงๆทุกคน โอเคโอเคโอเค อืมฮึฮึฮึ โอ้ no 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 no. มาละ แบบนี้นะทุกคน อืม อืม เหมือนมันเหมือนเหมือนจะไม่ได้เล่นในคอมอะไรเงี้ย โอเคเดี๋ยวผมขอไปอันนี้ก่อนนะ โอ้ยคนรู้นะ แล้วคือแบบผมต้องสกอร์นะทุกคนแล้วแน่นอนถ้าผมสกอร์เนี่ยคือผมจะไม่รู้เรื่องนะจ๊ะ นี่จะมีแค่ดาบกับอันนี้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดีนะ นี่ ยาดลูก นี่คือร้านค้าทุกคน นี่อ๋อนี่คือมันเป็นการรับจับทอง โอเค เดี๋ยวเราก็จะเล่นให้ดูคร่าวๆแบบและแบบ มันจะเล่นให้ดูคร่าวๆแบบรายละเอียดน้อยแต่ว่า แต่ว่ารายละเอียดเยอะ เยอะกว่ารายละเอียดเยอะนะทุกคน โอเค พูดเองมึนเอง โอเค งั้นเดี๋ยวต้องมาฟันคนนะทุกคน แบบนี้เป้าหมายเดียวก็คือฟันคนนะทุกคน นี่ว่าทำไมผมวันไม่ได้อะ โอเค ดาวก่อน มันอาจจะเป็นบั๊กที่แบบ มันอาจจะเป็นบั๊กที่แบบผมไม่สามารถไปทางนั้นได้นะทุกคนมึงเลยจะวาร์ปนะทุกคน นี่อันนี้ผมวาร์ปเอานะ วาร์ปเอายังหลุดค่ายอะ อันนี้ขนาดวาร์ปแล้วนะ อันนี้คืออันนี้คือที่วาง อันนี้คือที่เอานะ อุ้ยนะ ใครผมใช้โฆษณาต่อ จะขึ้นไปบนภูเขา ลูกเล็กนะทุกคน ภูเขามันต้องลูกเล็กดิ อืมสามารถข้ามกระโดดได้ทางนี้ กระโดดข้ามไม่ได้โอ้ กระโดดข้ามไม่ได้ใช่ไหมทุกคน ฟันทิ้งให้กลายเป็นโจ๊กก็ไม่ได้ แต่ว่ามันอาจจะต้อง มันอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับแถวนี้ นั่นก็คือ ไอ้แท่นบูชาเงือนี่ ทุกคนผมรู้แล้ว คือก่อนหน้านี้ผมรู้แล้วนะ คือว่าแบบตรงนั้นมันไปไม่ได้นะ ทางข้างหลังมันไปไม่ได้มันต้องอ้อมโอเค ที่เดิม ปวดหัว จริงโอ้ มาที่เดิมนี่ทุกคนนี่มันมาที่เดิมเนาะ นี่ทุกคน ผมเห็นหลายบางอย่าง เฮ้ยผมไปดูว่า ตะบอง อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเราจะมาสอนเดี๋ยวเราจะเดินวนเรื่อยๆนะทุกคนเราก็จะมาสอน เออ นี่สำหรับใครที่ไม่รู้นะทุกคนอืมเนี่ย เออ ถ้าทุกคนมาเกิดแถวนี้ทุกคน ทุกคนอ่ะ ต้องวิ่งมาทางนี้นะเว้ย อ่ะ หรือไม่วิ่งมาทางนี้ก็ได้อะ ไม่ต้องวิ่งมาทางนี้ก็ไม่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน เนี่ย ความจริงมันไม่ใช่หรอกเออ ความจริงต้องวิ่งคนละทางกับที่ผมมานะทุกคนเพราะว่ามันไม่ใช่ทางเดียวกันหรอกเออ ผมแค่เล่นไปงั้นแหละอืม ตรงนี้ก็เป็นที่เอาดาบอะไรอย่างงี้นะโอเคตอนกินจะต้องขอตัวลาไปกันต่อไปนะคะบ๊ายบาย